สวัสดีครับ มาเล่นเกม Medal of Honor part ที่ หก ผมธีรวัฒน์ จี เก้า ผมชื่อ New Gamer เล่นภาคแปลตามซับไตเติลนะครับ ไปเลย ไปลุยกันต่อ
Bravo one six, perimeter is secure.
บาโว หนึ่งหกยึดครองได้ แล้วโชคดีนะ
Have a good one. Zero six, breaking right on heading two seven zero.
ศูนย์หก เลี้ยวขวาเข้าเส้น ทางสองเจ็ดศูนย์ เฮ้ Shooter หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เรารักคุณคุณจะไปที่ไหน ถ้าไม่ดีอย่างนั้นอย่าไปนะ อืม
Happens every time.
และทุกครั้งมันก็เป็นแบบนี้พวกนั้นกำลังจะไปพบกับผู้สร้าง แต่แล้วพวกสีเหลือง
Don't understand the brain of a warrior.
หนึ่งหนึ่งคุณไม่เข้าใจจิตใจของนักรบเลย
Brain?
มีเหตุผลไหม อืม บอกมา เวลา สิบห้าจุดหนึ่งสี่ น หุบเขาชาฮีโกต บาแกม นี่สเตลลอตกำลังพูดอยู่วัตถุเบตตี้ ถูกจับกุมแล้วพวกเขาเราดูเหมือนจะออกจากที่นั่น หมู่วูฟรายงานว่าจะได้จัดตั้งจุดยิงปืนคกที่คิเทอร์มิโนโทคัมแล้วเราพร้อมที่จะโจมตี สเต็กศูนย์หก นี่คือบาแกมผมยืนยันการเดินทางไปยังคิดคุณจะมาถึงเมื่อไหร่ มือปืนศูนย์หกโรเจอร์ระบุเป้าหมายแล้ว รับคำสั่งจากแพนเทอร์ผ่านแนวสายตา มือปืนสิบเอ็ดเรากำลังจะยิงแล้วขอเตือนไว้ก่อนว่าเรากำลังตรวจสอบปืนอยู่ Shooter ศูนย์หกได้รับอนุญาตยิงได้เลย ปืนกำลังทำงานอยู่ จัดไป มือปืนศูนย์หกมือปืนหนึ่งหนึ่งเหลือเวลาสิบวินาทีถึงที่เป้าหมาย ตอนนี้เรามาลองจรวดของเราดีกว่าอ่า ตรวจสอบขีปนาวุธ เราถึงที่นี่แล้วโปรดคอยสังเกตดีๆ มือปืนศูนย์หกผมเห็นความเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้าคุณมีเป้าหมายหรือเปล่า มือปืนสิบเอ็ดติดต่อสลับไปใช้ระบบตรวจจับ ระยะทางถึงเป้าหมาย สองพันห้าร้อย เมตร หนึ่งหนึ่งเราจะรักษาระยะห่างและโจมตีด้วยขีปนาวุธ missile ถ้าเห็นแล้วก็จัดการมัน ศูนย์หกผมไม่ชอบพวกนี้เลย เดี๋ยวนะ เขาทำอะไรอยู่ เขาทำอะไรกันแน่ อ่ะ หนึ่งหนึ่งคอยสังเกตดูเขาไว้นะ อย่าให้คลาดสายตา โอ้ ผมจะทำเครื่องหมายตำแหน่งไว้ให้นะ อืม
Hang on, hang on.
หยุดหยุดนั่นคือปืน เอ เค เขามีอาวุธ มือปืนหนึ่งหนึ่งยืนยันว่าคุณเห็นอาวุธแล้ว หนูยืนยันว่าเขามีปืน พวกนี้เป็นคนเร็ว โบเลสหนึ่งนี่คือ Shooter ศูนย์หกเราเห็นชายติดอาวุธหลายคนในสี่เหลี่ยมพิกัดหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งหก เอาละมาทำงานกันเถอะ มาซะ เอาอีก
Mortars, these the guys.
เห็นแล้วปืนคก เราจะโจมตีได้ไหม มือปืนศูนย์หกเสือดำพวกนี้เป็นศัตรูคุณอาจจะสู้ได้ไม่มีพวกเขาเราอยู่ที่นั่นล่าให้สนุกนะ จัดไปยิงไปแล้ว ระเบิดมันซะ จัดไป ใช่แล้วเขาจะไปแล้ว เราตามเขาไปกันเถอะ โหลด ยิง นี่ยิงไปแล้ว จรวดกำลังพุ่งไปหาเป้าหมาย ปึ้ม การจะทำลายตำแหน่งปืนคกต้องอาศัยการยิงจรวดอย่างเดียว เราทราบ คุณมีทีมปืนคกอยู่บนหน้าจอของคุณ ยิงไปแล้ว ปึ้ม ยังมีปืนคกเหลืออยู่อีกหนึ่งอัน ฟอลคอนเล็งเป้าที่ สิบเอ็ด เล็งเป้าได้แล้ว นั่นแหละ ยิงไปเลย จัดการให้พวกมันตายให้หมดซะ อืม เต็มเต็มเป้า ไม่เหลือ บาแกมนี่คือสเตล็อกศูนย์หกกำลังรายงานสถานการณ์ทหารประมาณสองโหลและปืนคกสามกระบอกถูกทำลายแล้ว สเตล็อกศูนย์หกภารกิจสำเร็จลงเส้นทางสองแปดศูนย์ บาแกมไปกันต่อได้ โอ้ นั่นอะไรนะ ชูตเตอร์หนึ่งหนึ่งเห็นไหม ศูนย์หกโจมตีอุปกรณ์มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พวกมันดูเหมือนจะรีบเร่งเหมือนกันรีบไปไหน พวกมันคงหลงทางไปข้ามสันเขาไปแล้ว มือปืนหมายเลขสิบเอ็ดกำลังออกจากระบบตรวจจับ บาแกมคุณเห็นอุปกรณ์ในจัตุรัสของเราไหม มือปืนศูนย์หกยืนยันรถบรรทุกสามคันกำลังมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางเหนือของบาบูเคิลสองกิโลเมตร เรากำลังเดินทางไป มือปืนศูนย์หกเผยหมู่บ้านปลอดภัยแต่โดนตรวจพบอาวุธในรถเคลียร์แผนโจมตี ตกลงครับบาแกมวันที่สิบเอ็ดเราจะไประดับความสูง ศูนย์สองศูนย์สาม มีระดับความสูงต่ำ ศูนย์สองศูนย์สาม เรารับเอง เย้ย เข้าเป้าเลยทิก ลูโชวิกากำลังมุ่งหน้าไปที่สะพานตะวันตกของหมู่บ้าน วันที่สิบเอ็ดเตรียมปืนให้พร้อมเราเห็นอาวุธอยู่ในรถบรรทุกเราจะทำเสียงดังกันตอนนี้ โอ้ ฉันเข้าใจแล้วเรากำลังเริ่มโจมตีมือปืนสิบเอ็ดกำลังโจมตีด้วยปืนใหญ่ หนึ่งหนึ่งคนเหล่านั้นมาจากรถบรรทุกใช่ไหม ยืนยันแล้วเป้าหมายอยู่ทางขวากำลังโจมตีอย่างหนัก ศูนย์หกศัตรูทางขวาเข้าโจมตี หนึ่งหนึ่งเคลียร์แล้วผมมีที่กำบังให้คุณแล้วบาแกมเรามีเป้าหมายมุ่งสู่หมู่บ้านเคลียร์ให้โจมตีหมู่บ้านได้แล้วใช่ไหม จัดไปให้หนักๆอืม อื้อหือมันมากันเต็มหมดเลย โอ้โหหมู่บ้านนี้ มีแต่ผู้ก่อการร้ายหมดเลย หนึ่งหนึ่งพวกเรากำลังตามคุณอยู่คนเดียวพวกนี้เคยมาที่นี่แล้วพวกเขาไม่ได้มาด้วยรถบรรทุก ศูนย์หก ศูนย์หกฉันโจมตีจากข้างล่าง บ้าเอ้ยพวกมันทำเครื่องหมายฉันไว้เดี๋ยวนะ อาร์ พี จี ไปด้านใต้ของหมู่บ้าน ชิบหายแล้ว กำลังยิงคุ้มกันช่วยอยู่ คุณกำลังถูกโจมตีด้วย อาร์ พี จี เป้าหมายอยู่ตรงหน้าฉันจะผ่านหมู่บ้านนี้ไปหนึ่งหนึ่งจัดการพวกมันทันทีที่ฉันผ่านไป ไอเดียแย่ๆเอาเครื่องยิงลูกระเบิดออกไปซะไม่ต้องกลัวปืนกลหรอก อาร์ พี จี มีสามตัวบนเนินเขาจัดการพวกมันเร็ว บนเนินเขา นี่ไง สามตัว โอ้โห เราไม่มีผู้ไฟเหรอ เฮ้เฮ้สเตล็อกศูนย์หก ฉันต้องการคุณ คุณจะไปไหน เรากลับมาใกล้สะพานโซโค เป้าหมายอยู่ทางขวา เยี่ยมมาก และมีคนปีนป่ายไปทั่วทุกแห่งที่นี่ไม่ว่าจะเป็นกระท่อมรถยนต์ ซอกหลืบ ฝูงเพื่อนฝูงบ้าเอ้ย หนึ่งหนึ่งคุณถูกโจมตีอย่าผ่านหมู่บ้านให้อยู่แต่บริเวณนอกเมือง หนึ่งหนึ่งคุณอย่าบินต่ำนะ หนึ่งหนึ่งคุณกำลังปิดกั้นไฟของเรา <laughs> สวมบทบาทกันเลย อืม เฮ้ยหนึ่งหนึ่งสบายดีไหม เป็นยังไงบ้าง ผมอยู่ในสายฟังคุณอยู่ นักบินผู้หญิง <laughs> ว้าว โล่งใจจัง เป้าหมายอยู่ที่ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดนาฬิกา หนึ่งหนึ่งนาฬิกา หนึ่งหนึ่ง มีปืนกลอยู่ในกระท่อมนั้น จัดการยิงเข้าไปข้างใน ให้มันพังไปเลย หมู่บ้านนี้ทำไมมัน โอ้โห นี่จรวดมิสไซล์เรายิงไม่เข้าเลยเหรอวะ ไม่แตกเลยอะ ยิงได้ดีมาก เยี่ยมมาก ฉันเป็นหนี้คุณหนึ่งอย่าง อันตรายไหมมีเป้าหมายอยู่ทุกที่ นี่ยิงไปอีก โอเค เคลียร์นะ เคลียร์จุด สุดยอดสุดแจ่มทุกอย่างกลับหัวกลับหางเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ไปต่อเลย ยิงไปเรื่อยๆ กระสุนเรามีไม่จำกัด <laughs> ว้าวเลย วัดและคำตอบมันเป็นคลังกระสุน ไม่น่าล่ะทำไมระเบิด ศูนย์หก ที่นี่มีปืนกลหลายกระบอก รู้แล้ว ฉันใกล้จะถึงเป้าหมายแล้ว ฟอลคอน เอามัน เอาพวกมันออกไป พวกเราถูกพวก อาร์ พี จี โจมตีอย่างหนักระบบต่างๆ แทบจะพัง ปืนก็ใช้ไม่ได้ ขอย้ำอีกครั้งว่าปืนก็ใช้ไม่ได้เช่นกัน ระบบพังหมด แล้วประเด็นนี้ได้ผลไหม เรายังมีศูนย์หลังอยู่ที่ชุดอุปกรณ์ นกสั่นเยอะมาก แต่ผมไม่อยากออกไปเมื่อมีเป้าหมายมากมายที่นี่ ปืนของคุณใช้ได้ดีอยู่แล้ว ลองดูสิ การออกกำลังกายก็เหมือนในหนังสือเรียน แต่เป้าหมายนั้นเป็นจริง ง่ายๆเลย ฉันทำเครื่องหมายเป้าหมายไว้แล้ว คุณก็ยิงมันให้โดนทำแค่ครั้งเดียวในครั้งแรก เชื้อเพลิงของคุณกำลังจะหมด หนึ่งหนึ่ง สลับไปใช้ระบบตรวจจับอาวุธซิงค์ นี่ บินมาอีก เป็นระบบซิงค์อะไรเนี่ย อ่ะ โอเค ศูนย์หก กำลังไปเครื่องเดียวครับ อืม หนึ่งหนึ่ง ฉันตามหลังมาสี่ใบพัดแล้ว มองหาเป้าหมายด้วย เยตตี้ เป้าหมายอยู่ที่ สิบเอ็ด นาฬิกาบนสันเขาใกล้เกินไปสำหรับขีปนาวุธ ฉันเห็นปืนและอาวุธบนรถยนต์ ศูนย์หก เพิ่มความสูงและรับเป้าหมาย ฟาลคอนเข้ามาใกล้ๆสิ โจมตีรถกระบะ นี่ติดอาวุธ ติดปืนบนหลังรถกระบะ อืม อาร์ พี จี ข้างหน้านี้ ฉันกำลังทำเครื่องหมายไว้ให้คุณโปรดตรวจสอบอีเมลของคุณด้วย ยืนยันเรียบร้อยแล้ว ชัดเจน ไปต่อเลย โจมตีไปเลย ระวัง อาร์ พี จี ศูนย์หก ไปทางทิศตะวันตก หนึ่งหนึ่ง ตามหลังอยู่ อาร์ พี จี ในช่องเขาข้างหน้า เช็ค Gmail ของคุณด้วย ได้รับ Gmail Falcon เล็งไปที่เป้าหมาย อืมทำงานเป็นทีมจริง ศูนย์หกเป้าหมายพร้อมแล้วลุยภารกิจต่อ หนึ่งหนึ่งเราจะลองใช้วิธีการใหม่ ศูนย์หกไม่ค่ะเรามีภารกิจตามหาปืนคก เข้าใจแล้วแล้วน้ำมันพอไหม เชื้อเพลิงยังเหลืออยู่ประมาณแปดร้อยปอนด์เรามาทำงานตามเป้าหมายกันต่อยังได้อยู่ หนึ่งหนึ่งเข้าใจคุณแล้ว เฮ้ยมี อาร์ พี จี สิบเอ็ดโมง เฮ้ยแป้นเหยียบของฉันไม่ไม่ทำงานที่นี่ แป้นเหยียบทำงานไม่ได้ ศูนย์หกมีเป้าหมายอยู่ทุกที่เราต้องลดระดับความสูงลง หนึ่งหนึ่งรู้แล้วอืม อาร์ พี จี อืมระวัง อาร์ พี จี ด้วย เข้ามาเลยไอ้พวกเวนตะไลอืม มาทำลายตรงนี้ให้มันหมดนี่ไอ้พวก ปิ้นปล้อนกระล่อนตอแหล <laughs> ฉันกำลังจะใกล้จะจบกับเป้าหมายพวกนี้แล้วโจมตีนี่ โจมตีให้หมดมีเท่าไหร่ใส่ให้อย่าให้หมดอืมนี่อ้าวรถไม่ระเบิด ฟาลคอนมีปืนกลอยู่ตรงนี้ผมจะไปทางซ้ายจัดการพวกมันต่อ ลุยกันเลย มีจดหมายฟาลคอนเล็งไปที่เป้าหมาย จุดหมายของเรานั่นแหละคือจดหมายที่เรารับมอบอืม ฟาลคอนเรากลับมาแล้วจุดไฟให้มันอีกอืมยิงไปให้ยิงสนับสนุน ศูนย์หกทำได้ดีมาก ฟาลคอนฉันกำลังจะเริ่มเขียนเตรียมตัวไว้เลยหนึ่งหนึ่งวัดระยะทางไปยังเป้าหมาย โอเคไปตามเข็มนาฬิกา ไปทางปีกขวา โอเคมา ได้รับแล้วฟาลคอนยิงจรวดยิงไปแล้วไป ใช้ทั้งจรวดโอเคสวย เยี่ยมเลยแม่นมากดูเหมือนปืนกลยังมีอยู่เหลือนะจัดการมันซะแล้วออกเดินทางกันต่อ เห็นแล้วรับทราบทหารราบอยู่บนยอด ลาบหมูลาบไก่ลาบปลาดุกเออ ลาบอะไรนะลาบก้อยก้อยขมอืมต้มแซ่บมานี่ ฟาลคอนฉันผ่านมาอีกแล้วจัดการกับพวกมันซะฉันจะบินต่ำลงกว่านี้ บินให้ต่ำบินต่ำ เพื่อความคล่องตัวนั่นเองเฮ้ยนี่ไง บนเขายอดเขาอือหือ นี่ยิงไปอีกยิงไปอีกมีอีกไหม หนึ่งหนึ่งคุณเห็นเป้าหมายอีกไหม ไม่ครับถูกทำลายไปแล้วตำแหน่งไม่สามารถใช้งานได้ ถ้าอย่างนั้นเราอย่าชักช้าเลย ฟาลคอนเรากำลังออกเดินทางเรากำลังมุ่งหน้ากับเท็กซาโก ศูนย์หกฉันทำแน่เราไม่เป็นที่น่าต้อนรับที่นี่อยู่ให้ใกล้เข้าไว้อืม เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอืมอะไรวะนั่นอือหือ ฉันจะไปทางปีกขวา ศูนย์หกเกิดอะไรขึ้นพวกมันอยู่ที่ไหนกันหมดเห็นศัตรูกันบ้างไหม ฟาลคอนอยู่ตรงนี้ข้างหน้ามี อาร์ พี จี โจมตีโจมตีลุยลุย กำหนดเป้าหมายแล้วเริ่มทำงานได้เลย โอ บี อะไรวะนะฮะ อาร์ พี จี มีระเบิดอยู่แถวนี้บ้าเอ้ย อาร์ พี จี เพียบเลย เอาเอาจรวดไปกิน กดเร็วๆๆๆนี่ยิงไปแล้ว เป้าหมาย สิบเอ็ดนาฬิกา ปืนคกหลังหิน ทำลายที่กำบังมันซะ อืม ทำลายหิน มันเอาปืนคกซ่อนไว้ ระวังพลปืนต่อสู้อากาศยานสองตำแหน่งด้านหน้า ผมจะ over acting นี่ มาแล้วครับ over acting อะไรวะนั่น อาร์ พี จี มาอีกแล้ว ไปไปต่อ อือหือ ทำไมมันเยอะอย่างนี้เนาะ ฟอลคอนอยู่ตรงนี้ ข้างหน้า อาร์ พี จี จู่โจม จู่โจมไปเลย สิบเอ็ด สิบสองนาฬิกา เข้ามาสิไอ้พวกบ้า เป้าหมายเริ่มทำงานแล้ว เริ่มงานเลย ศูนย์หก เอาไปอีกหนึ่งลูก อาร์ พี จี เต็มไปหมด ระวังด้วย มีศัตรูมากมายอยู่ที่นั่น หลังหิน เนินเขา สิบสอง สิบสองนาฬิกา เหมือนเดิม ปืนคกอยู่หลังหิน ทำลายหินมันซะ ปืนกลต่อสู้อากาศยานด้วย ข้างบนเขา เนินเขา ยังมีอีกเพียบ รีบทำลาย อย่าปล่อยให้มันหยุด ยิงให้หมด รีโหลด ทำลายปืนต่อสู้อากาศยานพร้อมขีปนาวุธ ฉันจะไปเกินเลยแล้ว วางกระสุนไว้ตรงนั้นสัก สองสาม นัด ฟาลคอน ศูนย์หก ไปทางขวาอีก ขยับมาทางขวา นี่ไงรถพวกมัน เห็นปืนโคกแล้ว ผมจะทำเครื่องหมายไว้ก่อน แล้วก็โจมตีมันซะ โอเค ทำเครื่องหมายไว้แล้ว ไป ยิงไปแล้ว จรวด เรายิงไปแล้ว แล้วก็ซ้ำด้วยจรวดเล็ก เยี่ยมมาก ตำแหน่งที่เราระบุไว้ มันพังเรียบร้อยหมดแล้ว เข้าใจแล้ว เยี่ยมเลย ไม่งั้นถึงจะละลายอยู่แล้ว ไปต่อ ยังไม่จบ น่าจะจบแล้วมั้ง อืม โอ้โห พวกมันนี่แอบตามรู ตามหิน แล้วมันก็อาศัยหินหนาๆนะ ไอ้พวกผู้ก่อการร้ายนี่ บาแกม นี่คือ ศูนย์หก กำลังพูด ไปต่อ ชูตเตอร์ ศูนย์หก เราก็ยิง ยิงให้มันหมด เออ <laughs> โอ้